สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำไข่ลูกเขย ซึ่งโดนเติบที่เย้าบ่ได้เฮ็ดนะคะพี่น้อง ส่วนผสมต่างๆ ก็จะมีไข่ต้มไว้แล้วค่ะพี่น้อง ฟองนี่บ่ค่อยงามปานใดนะคะ ก็จะมีกระเทียมหั่นแผ่นบางๆ ค่ะ หอมแดงค่ะ เอาไว้เจียวนะคะ เอาไว้ทอดกรอบนะคะพี่น้อง ผู้ใดมักพริกนะคะ พริกเพิ่มความเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูแห้งเอาไปทอดด้วยได้เลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินเนาะค่ะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย อะไรประมาณนี้นะคะพี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวจะพามาเฮ็ดน้ำมะขามเปียกกันก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาตะหลิวก่อนค่ะ เอาทัพพีก่อนค่ะ พี่น้องแต่ว่าบ่มีความพร้อมเลย ขอโทษขออภัยหลายนะคะพี่น้อง น้ำมะขามเราจะใส่ลงไปประมาณ 2 ทัพพี 2 กระบวยนะคะพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง เดี๋ยวเฮ็ดส่วนหน่อย บ่ได้เฮ็ดหลายค่ะ สองก็คือว่าบ่มักเปรี้ยวจัดเกินไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อน น้ำตาลทรายนี่มันจะทำให้หวานจัด หวานแบบหวานแหลมเลยค่ะ แต่ส่วนน้ำตาลปี๊บเนี่ยมันจะทำให้หวานแบบหวานนวลๆ หวานปะแหลมปะแหลมนะคะพี่น้อง เยอะก็เลยจะใส่ทั้งสองน้ำตาลค่ะ นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็น 1 ช้อนนะคะ อย่างละ 1 ช้อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ 1 ทัพพีค่ะ พี่น้องสว่าน้ำปลาคือใส่หลายแท้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดเข้าไปในตัวไข่นะคะ ก็อยากให้เข้มข้นหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มสุกหรือน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม พี่น้องสงสัยว่าเป็นหยังคือใส่น้ำหลาย ใส่เพื่อเราจะเคี่ยวน้ำมะขามให้มันเหนียวหนืดค่ะ ถ้าเฮาใส่หน่อย น้ำมะขามเฮาก็แห้งเร็ว มันก็บ่ทันได้เซ็ตโตดีนะคะพี่น้อง แบบ หลังจากนั้นค่ะ เฮาก็เปิดไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องนะคะ ใครชอบชูรสก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อันนี้บ่มีปัญหาค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ส่วนน้ำไข่ลูกเขยของเย้าค่ะ จะบ่ได้เหนียวหนืดจนคือน้ำสะเดาน้ำปลาหวานเด้อค่ะ บ่เด้อค่ะพี่น้อง จะเอาใสๆ แน่ แต่ว่าให้มันสีออกเข้มๆ แน่นะคะพี่น้อง โดยที่เราไม่ต้องใส่ซีอิ๊วหรืออะไรเลย ก็แค่เคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะนะคะ นี่ค่ะ เวลาเฮาสังเกตว่าน้ำที่เฮาเคี่ยวน้ำปลาหวานต่างๆ นะคะพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งฟองเด้อค่ะ ถ้าฟองขึ้นเหนียวๆ ใหญ่ๆ ฟองใหญ่ๆ อะค่ะพี่น้อง ก็แสดงว่า ข้าวเหนียวเขาข้นแล้วนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนได้ที่ เดี๋ยวจะพามาทอดไข่กับหอมแดงกับกระเทียมต่อจ้ะ พี่น้อง หลังจากเยาเคี่ยวน้ำมะขามเปียกแล้วเรียบร้อยค่ะ จะได้รสเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เดี๋ยวผึ่งไว้ให้หายร้อนค่ะ ช่วงนี้เยาจะพามาเจียวหอมแดงกับกระเทียมค่ะ พี่น้องนะคะ หอมแดงของเฮาค่ะ ถ้าย้านน้ำกระเด็นหรือว่าย้านมันบ่กรอบนะคะ แนะนำว่าให้หั่นซอยทิ้งไว้ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วค่อยเอามาทอดโดยไม่ต้องผสมแป้งค่ะ รับรองว่าหอมแดงเฮาจะกรอบค่ะ แต่บ่แม่นว่ากรอบข้ามวันข้ามคืนแบบเขาเจ้าเฮ็ดขายเด้อค่ะ พี่น้อง แต่คือว่าบ่แม่นว่าเอาผึ่งไว้ปุ๊บประมาณชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมง คือหายกรอบ ไม่ใช่ค่ะ เป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงอยู่ค่ะ นะคะ เพื่อนๆ ลองทำดูค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพราะว่าในตัวหอมแดงมันจะมีน้ำพี่น้องค่ะ เฮาบ่หั่นทิ้งไว้นะคะ มันก็จะบ่กรอบโดนค่ะ เดี๋ยวหอมแดงเฮาก็จะออกน้ำคือเก่าค่ะ เอาละค่ะ เจียวไปเรื่อยๆ ให้เหลืองหอมค่ะ ค่ะ พอหอมแดงเขาเริ่มเหลืองค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็พอหายร้อนมันก็จะเหลืองต่ออีกกว่านี้หน่อยนึงค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ค่ะ การเจียวหอมแดงค่ะ แนะนำว่าให้ใช้ไฟกลางนะคะพี่น้อง บ่ต้องไฟอ่อนเกินไปค่ะ แล้วก็บ่ต้องแบบว่าแห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะไหม้ค่ะ ต่อจากนั้นตามด้วยกระเทียมค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะ เหลืองสวยแล้วก็ตักขึ้นค่ะ บ่มีหยังยุ่งยากค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยไข่ค่ะ เป็นหยังเขาคือเอาไข่ทอดทีหลังค่ะ เพราะว่าน้ำมันเขาจะมีความหอมของกระเทียม หอมแดงอยู่ในนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ สำหรับไข่ของเหย้าเลยค่ะ จะไม่ทอดจนหนังเหี่ยว หนังเหลืองเหนียวนะคะพี่น้อง จะเอาพอเหลืองๆซื่อๆ เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่กินแบบแห้งๆ เหนียวๆ คือทั่วไปนะคะพี่น้อง เพราะว่าฟันบ่ดีค่ะนะคะ จากนั้นก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆ จนเหลืองสวย แต่บ่ต้องให้เหี่ยวกรอบด้วยค่ะพี่น้อง มันจะเหนียวเกินไปค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเหย้าทอดแล้วเรียบร้อย จะเสิร์ฟใส่จานให้ดูสวยๆค่ะ ได้ละค่ะพี่น้อง ไข่ลูกเขยค่ะ ทำง่ายๆ ทานอร่อยค่ะพี่น้อง วิธีทำบ่ยุ่งยากเลยนะคะพี่น้อง วิธีการเคี่ยวมะขามเปียกก็บ่ยากค่ะ ใส่มะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย น้ำปลาลงไปค่ะ เติมน้ำนะคะพี่น้อง เหย้าเติมน้ำไป 3 ทัพพีค่ะ เพื่อให้น้ำมะขามเรางวดขึ้น แล้วก็จะมีความแบบหนืดนิดนึงค่ะ ของเหย้านี่จะบ่เอาหนืดแบบว่าที่เฮากินกับ เขาเอิ้นอิหยัง สะเดาน้ำปลาหวานเด้อค่ะพี่น้อง อันนั้นเขาสิเหนียวหนืดเลย แต่ของเหย้าเอาแบบใสแน่ แต่เห็นสีเข้มขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวหอมฮวนๆ ผู้ใดมักบักพริกทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไปนำค่ะ โรยด้วยผักชีอีกก็ได้ค่ะ แต่ยังไม่มีนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อค่ะพี่น้อง เป็นหยังอีกละเนาะ แบบนี้ก็ส่งฟ้าวคือเก่าค่ะพี่น้อง เพิ่นนั่งถ่ากินข้าวอยู่นะคะพี่น้อง ไปละค่ะ มาจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ ไข่ลูกเขย อร่อยๆ ค่ะ